หนาวเหรอลูก อันหนาวกันเหรอ ใครน่ะ พี่แจง พี่จอย พี่โจ เรียงเลยสามพี่น้อง โจ แจง จอย
เจ้ามันก็นอนด้วยกันนะเนี่ย
แล้วพี่จ๊อบ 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 เนาะ นี่ นะสามพี่น้อง โจ แจง จอย แล้วจ๋าไปไหนลูก จ๋าไปไหน พี่จ๊อบ ไหน เอาเลี้ยงอ่ะเหรอ อันนี้เอาเลี้ยงนะเนี่ย นี่เอาเลี้ยงนะเนี่ย พี่โจมาละ พี่โจมาละลูก พี่โจมาละ พี่โจเล่นน้องหน่อยดีครับ เล่นผมหน่อยแล้วครับ เล่นโอเลี้ยงหน่อยละครับนะ โอเลี้ยงใครมีเพื่อนนะครับ โอเลี้ยงอยากมีเพื่อนนะครับ โอเลี้ยงอยากมีเพื่อนนะครับ ไอ้โจเล่นน้องหน่อยลูก ไอ้โจเล่นผมมาครับ ไอ้โจเล่นผมละครับ ใครเล่นไอ้โจ ไอ้นายใครเล่นไอ้โจกะครับเนี่ย ไอ้มือตึ๊บตื้อเนี่ย ไอ้ชื่อโอเลี้ยงเนี่ย บ้านนี้มีชื่อ บาวเนาะ เฉาก๊วย แล้วก็อย่างเกี่ยวกับ อันนี้โอเลี้ยง แล้วก็ชื่อโอเลี้ยงเนี่ย ตาแป๋วๆเนี่ย ตาแป๋วๆเนี่ย ไอ้โจฝากกำนะ ไอ้โจฝากน้องกำนะ ลูก ฝากน้องตัวนะครับ น้องอยากมีเพื่อนเล่นนะครับ ผมเป็นละอ่อนนะครับ ผมยังเป็นละอ่อน ผมยังเป็นละอ่อน ไอ้โจฮักผมตัวครับ ไอ้โจฮักผมตัวครับ วันนี้วันที่อย่างที่เจ็ด มาวันที่สองห้า เล่นนะเล่นไอ้โจแล้วครับ ไอ้โจเล่นน้องแล้วครับ ไอ้โจมันอ้วน เขาทำหมันแล้วไง เนาะตัวปูเหมือนกัน